บายดีพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพามาดูดน้องปลาเด้อนี่แหละน้องปลาเฮาก็บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะก็สิซ้ำนี่แหละนี่แหละมันก็บ่ฮู้ว่าสิมีปูมีปาลาหรือว่าแต่ตอนนี้มีควายแล้วตอนนี้มีควายก็มีเป็ดแล้วแต่ว่าปลายังบ่เห็นเนาะนี่แหละอุปกรณ์อุปกรณ์ดูดปลาเฮาก็สิเป็นประมาณนี้มีทั้งรถไทยมีซั่ง จักในบโวหูสีอามานย่นะเนื้อคือว่าไม่ไไบัได้มีแต่ว่าบัฮหูเพิน่นเอาม้านี่กันยาเพิ่นปลาป้อยสห้าทงปีนี่บัฮหูมันสีเหลือลายมันได้เนาะ,ะปลาป้อยสห้าทงตอนนี้กะเขากำลงังตั้งจักเนาะพี่น,อน้องเนาะตอนนี้เพิ่นกะ เราเคยค่อยเนื้อกลังแบกท่อไปกะตอนนี้กะอุ้มลูกผูกมามาเนาะกะสิเป็นประมาณนี้แหละเอาเล็กเล็กเล็กน้อยมานน้ำพอได้ใช้ประโยชน์กะใครกับกเลี้ยงมาเลี้ยงลานค่อยก็ได้ <c oughs> น้องน้องนั่นกระดูดมัะนก็เคยทางนั่นกระดูดเนาะอ, <c oughs> อุปการ้าน้ำกับโบราณล้วพี่น้องไอ้เก้าดูดนองนี่ปลาต้องกินเบิดบ้านนึง แต่ว่าตกมาปัจจุบันนี่กัเริ่มสิบบุนีแล้ว<ะ>ตอนนี้ก็ลังติดตั้งอุปกรณ์เนาะเครื่องยนต์เขาใกล้สิทํางานแล้วคาดว่าสิคาดว่าสิบดูดอีกประมาณนี้กับประมาณมืออื่นเพื่อจังสิบ,บกเพราะว่า,วาน้ำมันยังไงฮะโอ้ใช้จักรซองเครื่องเนาะปัญญาน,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 นี่พอนอนเหมือนแรงนี่สถานที่พักเสาเขาเหมเือนแรงนี่ก็สิเป็นประมาณนี้แหละเนาะ นอนไปตามป้าตามดงนี่แหละนี่แหละนอนเันสินอนแถวนี้ว่าซ่านนอนเหมือนแรงนี่อ่ะลำบากเนี่ยกับย้ามันเนาะเพราะว่าซ่อมนี้มันก็บโถึงขั้นว่าลำบากงในการนอนเพราะคนปดปลัณฑประเทศลาวแห่งกว่านี่ซ่ํมนี้บบเป็นยังก็แข่งกับลังแบกเสียมจกมาไมไม,ไ,มไปเลยเนาะโว่จิไปคุด <laughs> มันแข็งบะโทษนะนะตากไม่ใช่าโตตากไว้ถึงมันแข็ง ตอนนี้กำลังลงไปสำรวจสถานที่เนาะเดี๋ยวฮาสิมา้าเบิ้งงนี้ตอนหน้าหน้าจะเป็นมะอื่นเพราะอลไว่าก็าสิดูดบกถ้าค่อยตื่นสายแนย่ก็สิอาจสิบเห็นอาจสะเห็นตอนเก็บห oh รือเนี่ยไเพราะว่าตอนเศ้านะพ่นสิดูตอนแรกเนี่ยพนละบ,บกมะอื่นเศ้าสายเป็นน้ำเจ้านี่หรอวะโอ้สายเขียวเดี๋ยวสีมาแบกสายเขียวมาก่อนสายเขียวโอ้สายยังก็ขเขาอ้นนะสายาค่อย วิธีชีวิตบ้านนอกบ้านาานาเขาเนี่ยแหละหากินวิธีหากินตามบ้านนอกบ้านนาตามผู้เฒ่าผู้แก่่นาเฮ็เหต่ว่าสมัยนี้มันก็นหายากละ เรากำลังสตาร์ทเครื่องแล้วเน,ะนาะขณะนี้ก็เป็นเวลา4โมงเดี๋ยวเราเริ่มสตาร์ทเครื่องขึ้นมาฮะจะด,ดูดปลาไว้ประมาณคืนหนึ่งเนาะเดี๋ยวเมื่อเช้าจะไปมาเบิ่งน้ำกันว่า สิมีปูมีปลาซ้ำได้เนาะเดี๋ยวค่อยมาติดตามเบิ้งน้นกันถ้าเบิ้งน้นกันเนาะว่ามันสีได้ปลาลายซ้ำได้ตอนนี้เขากำังเป่งน้ำคลองให้มันไหลลงมาใส่กันนี่แหละกาสบายดีพี่น้องเนาะเดี๋ยวมืนน้อนี้ตอนนี้ค่อยกะขับรถมาใกล้สิฮอดอนองแล้วนี่แหละหลังจากขี่ค่อยขับรถมาประมาณ3-4กิโลเนาะก็สิมาฮอดนี่แหละตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเดี๋ยวสิมาลงเบิ่งกัน เป็นยังไงจ้ะเอ๊ปุกี้อ่าเนาะลังจากที่เฮาดูดเบิดมือเบิดดคืนตอนนี้มันกระบ,บกแล้วน้องนะ่าลงเลยฮะจะดะอ้ออ่ตอนนี้ค่อยกับซิบุลงกิตมเนอะเพราะว่าย่านดำเดี๋ยวยืนยืนต่ตะพังเนอะย่านดำไปมากวันนี้พี่น้องแล้ว <laughs> ลานค่อยกับยิ่ง ใส่เสือ้อลงเลยเนาะไปไปเก็บปลาที่เราได้โอ้เป็นไม่ได้กีดตุ่มตอนนี้กำลังส้าน้ำขึ้นอยู่เนาะเพราะว่าน้ำมันยังไหลอยู่อันเนาะตอนนี้เดียวกันครับสิบาสเบ่งปลายอยู่นนนนยยในถังกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันมามากว่าเมื่ได้หรือว่าอึ๊บเดี๋ยวนะหนึ่งสอง swap โอ้ปลาโคพี่น้องทีน,นี้ปลาโคพรับเด๊แต่ว่ามันบ่เห็นเนาะเดี๋ยวเขาจะเอาอมาอัดไว้ก่อนเดี๋ยวมาสารุปบาดท,ท้ายเอานะี่แหะนองนี่ยังบบทันได้ลงนี่แหละวันพันยูพันนอนเนาะมือขึ้นนี่ก็สิเป็นประมาณนี้แหละโอ้ ตอนนี้คอยกกเห็นปลาคอมันดิ้นดึกดาวดึกด้าวลงแต่บมว่าพี่น้องสิพากันเห็นหรือเปล่านะตอนนี้ปลาซิวกำลังเล่นลงแล้วนี่แหละพี่น้องปลามันน่าสิมุดจุลุ่มเดี๋ยวสิมาล้นบึงน้ำกันเนาะเดี๋ยวให้ท่าให้เพื่อนนั่นมาแตนองนั่นก่อนตอนนี้คอยเห็นปลาคอเป็นปลาคอ เห็นประโค้ดมันดิ่งลงอยู่ในบ่อนี่น้องแต่ว่าได้ยานอกนั้นบน่อนตัวยานในทางนี้เออเดี๋ยวมันถึงระด้าน,นี้แหละข้างเท้าพี่น้องอันตรายตัวนี้โควิดโควิดมาจากาข้างเท้า ตอนนี้พี่ไอค่อยกำลังซาน้าขึ้นเนาะน้ามันก็เสีไหลลงไปใส่หนองนั้นไม่ใช่ดูึ้นมาต่อเนาะก็เห็นปลาโขบเนี่ยตอนนี้พี่ไอค่อยกำลังจะไปจับปลาโขบเนาะทันปะคุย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 นี่เรียบร้อย าจับปลาเล็กปลาน้อยเนาะค่อยกับากลงไปยุ่วแต่ว่าค่อยคาถา่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่องเย่ยนีต่ตอนนี้เขากำลังซีเฮ็ดนูด่ใดเก็กินนี่นะต้มปลาบ่นี่อยากแห้งมาซานจิก,จ,ก,จ,กจึ้งกำลังชิจ้ามปลาเค็งเนาะอยากให้เค่อยกำลังชิจ้ามปลาเค็ง มีฮอรบดแดงคนเช็ดเช็ดช <Garden> <the> in ็ดเช็ดเช็ดเใช่ห mm ูเทตอนนี้่ยกะอ้มลูกน้อยพราเอ้อมลูกน้อยนอยนางเาะตอนนี้เขากลังมาอุ้เดอวซกันเนาะเดี๋ยวกำลังเดี๋ยวกินข้าวแล้วเขาก็สิลลงไป เก็บอยู่นองนี้ต่อเดี๋ยวตอนนี้เขาก็รักสิมากินข้าวเนาะหลังจากที่เขากินข้าวกินยังกินข้าวกินน้ำแล้วเขาก็สิมาลงนอนนี้นต่อ,ตอหลังจากที่เขาเก็บนองนี้แล้วเนาะตอนนี้ก็ เดี๋ยวเฮาสิมากินข้าวละจะค่อยกันสิกินข้าวกันกินข้าวแล้วกันเดี๋ยวสิลงไปหาปลาน้อกันเพราะว่าเขาจมลายแล้วเขา,าว่าดท่าใ <c oughs> นคลิปเนาะก็เป็นบรรยากาศดีๆเนาะตามบ้านไฮปนันนาเขานี่เขา,ากำลังอ่าอันดูดขึ้นอีกเนาะเพราะว่าน้ำมันบวดทัานในบกแห้งไปเนาะเดี๋ยวเขาก็สิมาดูดอีกดูดน้ำขึ้นอีกเนะ น้ำพระเอกโต้งอ่ะโอ้ยกูเปิดดิจิดะโอ้ขักดีเอาไว้ไว้ตอนนี้เฮากำลังสิลงไปหาเก็บกุ้งเก็บซีว์แล้วเนาะ ตอนนี้เขากำลังโดดน้ำขึ้นอีกเนาะมันโดูดมันบกคักเพราะว่าป่ามันมมดลงุ่มจมเลยค่อยกับากําลังเก็บปลาซิวกันอยู่ต้องเอาปลาซิวเนาะต้องเอาปลาซิวมันบกขาดวะ ยやいๆๆๆๆๆๆๆมาตอนนี้เรากําลังเห็นกระค่นนะตอนนึงโอปลา,าม,มันหมดลมเนาะพี่น้องเนะ chào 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 ปลาลดเล็วโหปลาเอียดตอนนี้เขากำลังชิมาหามตาเข้าไปไว้เนาะนี่แหละใช่ตอนนี้คอยกับสิบปดลงเนาะเพราะว่ามันจะเป็นถ้าคอยลงไปแล้วมันจะบวดได้ท่าย,ยวค่อยสิยืนท่ายาเพราะว่าถึงบดได้ลงก็สามารถยืนให้กับลังใจกันได้เนาะนีปะ่ประดุกปๆดุก อ้าวดูว่าซานปลาดุกว,วะตรงไหนตอนนี้จับหัวมันแล้วนะตับตบหัวมันลดปลาดุกนะคือฮะปลาดุกอยู่บนบน

มันหมดแถวนี้กับกกบทจ้างนะเคยสบายมันขนาดสิก้อนกันอยนู่นี่นะ โอ้ยเอาในเฮโบเห็นทปานนี่งตัมฮ่าา่าเธอวิ่งครับจับปลารันดะน้อยกับด้อกีตัฟาดสิการแล้วยังไงเจ้าเยอะโบหางุ้มบังโบดแถวหลัง đó nhìn hình bò này Rồi, kêu vào Jimmy, Jimmy chắp Chắp อันนั้นฮิดนาคิโตมอฟฮิดนาคิโตมอฟเรามาใส่รถออาเยอมาลงรถอ่ะได้อีกแล้วตัวนึงดึงขึ้นจับมามจิมม well, ี่

พ่อสามโตนะอยู่บนนี่ตอนนี้ก็ปลากะสิได้ประมาณนี้แล้วเนาต้องบลายนะเดี๋ยวมีสิมีติกุ้งจะซิวฮะยใช้ใช้จะตี๋ใช้โอ้มันมันนี่อยู่นี่เนาะฮะทันบ่ทันบ่้ทันบ่้ทันโว้ประมาณราวปา สบา,า,า,ายเดน,น,นี่ตันวนี้เยพี่เลยเป็นนไปมาไม่นะขี่ไปเฉยนะมาพี่มันเด็ดนั่นมาพี่มาอยนน้ำพ,พุปี๋ไหม เออแพงงวกละใช่ใจน้อยเลยอะไรนะสงสัยสิเม็ดปลาขอเนาะพี่น้องเนาะ hết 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 Ừ Ngưng hả Ngưng đấy, mì đấy

ไมีเายาวเขาก็ลังเลือกเลือกปลาเนาะล่างปลาปลาน้ยคัปลาโน้ยเรอ้อนอากปลา้นี้อ่าโคเขาก็ได้ประมาณสิบปลายตัวเนาะตัวใหญ่กว่านี้อยู่จับมาท่ายู่ซกัได้ไหมใหญ่ เอาี่คื้อออกนี้ไอเอาเล่เอาเล่ฮะโอ้ยคิดว่าปลาอ่ะเดี๋ยวค่อยขอจบคลิปลงติเพลงแค่นี้เนาะเดี๋ยวสิลงไปหาง้มปลาก่อนมัน